หน้าจอใหญ่กล้องเองก็ให้มา หก กล้อง แบตอึดชาร์จไว ตอนนี้ Vivo เปิดตัวมือถือรุ่นใหม่ค่ะกับ Vivo V สิบเก้า รุ่นนี้ตอบโจทย์คนที่ต้องการมือถือในงบประมาณหมื่นนิดๆ แต่ว่าจัดเต็มใช้งานได้ครบทุกด้าน จุดเด่นของรุ่นนี้เลยก็คืออยู่ที่มาพร้อมกับหน้าจอใหญ่ใช้งาน Entertainment ได้ไม่มีปัญหา เรื่องของกล้องเองก็ให้มา หก กล้อง แถมยังมาพร้อมกับแบตอึดชาร์จไว ส่วนเรื่องการใช้งานจริงด้านต่างๆ จะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยววันนี้มาดูรีวิวไปพร้อมกันค่ะ ดีไซน์ สำหรับดีไซน์ของ Vivo V สิบเก้า จะเน้นความเรียบแล้วก็ความหรูเป็นหลักค่ะ มาพร้อมกับฝาหลังกระจกแนว glossy ซึ่งรุ่นนี้ไม่ได้เน้นการไล่สีเหมือนกับรุ่นอื่นๆในท้องตลาดนะคะ แต่ว่าจะมาพร้อมกับสีเดียวกันเลย สิ่งที่เขามีเพิ่มให้ก็คือเรื่องของประกายมากกว่าค่ะ เวลาที่เราบิดเครื่องไปมาสะท้อนกับแสง จะมีประกายเส้นเก๋ๆเพิ่ม texture ให้กับฝาหลังของรุ่นนี้ค่ะ แล้วก็โดยรวมเนี่ยเครื่องรุ่นนี้เก็บว่าจับถนัดมือดีนะคะ มาพร้อมกับฝาหลังที่โค้งลงทั้งสองด้านแบบนี้ ส่วนที่ด้านหลังจะเป็นกล้องที่เรียงกันลงมาเป็นรูปตัว L กล้องหลังให้มา สี่ ตัวค่ะ ซึ่งนอกจากสีดำที่เก่งถืออยู่แล้วเนี่ยสีที่วางขายอีกสีหนึ่งก็คือสีเงินค่ะ ส่วนที่ด้านข้างของตัวเครื่องเนี่ยจะมีถาดใส่ซิมแบบ Triple Slot ให้เราใช้งาน สอง ซิม พร้อมกับใส่ micro เอส ดี card เพิ่มเติมจาก หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ ที่มีมาให้ในตัวเครื่องได้พร้อมๆกันค่ะ ด้าน Wi-Fi เองก็จะรองรับทั้ง สองจุดสี่ และก็ ห้า กิกะเฮิรตซ์ด้วย ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นปุ่มเพิ่มลดเสียงแล้วก็ปุ่ม power เนาะที่ด้านล่างของตัวเครื่องรุ่นนี้ถือว่ามีมาให้ครบๆ ไม่ว่าจะเป็นช่องเสียบหูฟัง สามจุดห้า ซึ่งรุ่นนี้เขามีแถมหูฟังมาให้ในกล่องเลยด้วยค่ะ มีไมค์มีช่องพอร์ต Type C ส่วนอันนี้จะเป็นลำโพงค่ะ ที่ด้านบนเองก็จะมาพร้อมกับไมค์ตัดเสียงเนาะ มาดูที่ด้านหน้าตัวเครื่องกันบ้างค่ะ รุ่นนี้หน้าจอติดฟิล์มกันรอยมาให้ตั้งแต่แกะกล่องแล้ว แล้วก็จริงๆในกล่องเนี่ยเขามีเคสใสแถมมาให้เรียบร้อยพร้อมใช้ไม่ต้องไปซื้อเพิ่มนะคะ ข้อดีของรุ่นนี้ก็คือทำหน้าจอมาให้แบบเต็มตาแหละ มาพร้อมกับจอใหญ่สะใจ หกจุดสี่สี่ นิ้ว แล้วก็ยังใช้การเจาะรูหน้าจอเพื่อใส่กล้องหน้าคู่เพิ่มพื้นที่การใช้งานโดยรวมให้อีกหนึ่ง step ด้วย ส่วนที่สแกนลายนิ้วมือหลายๆคนหาไม่เจอ แต่รุ่นนี้ไม่ได้หายไปไหนนะคะ เพราะว่าเขาให้มาใต้กระจกหน้าจอเรียบร้อยแล้ว และก็รองรับการสแกนใบหน้าเพื่อปลดล็อกตัวเครื่องได้เหมือนเดิมด้วยค่ะ การใช้งาน ถ้าพูดถึงเรื่องการใช้งานมาดูที่หน้าจอก่อนเลยค่ะ อย่างที่บอกไปนะว่ารุ่นนี้มาพร้อมกับหน้าจอใหญ่ เพราะฉะนั้นก็จะทำให้เรื่องของการใช้งานต่างๆ เต็มตามากขึ้น แถมยังได้พื้นที่การใช้งานหน้าจอเพิ่มขึ้นจากเรื่องของการเจาะรูเพื่อใส่กล้องหน้าคู่ด้วย ยังไม่หมดแค่นั้นค่ะ เพราะว่าหน้าจอรุ่นนี้ให้มาที่ความละเอียด Full เอช ดี Plus และก็เป็นหน้าจอ Super AMOLED ที่ให้สีสันสดใส เพราะฉะนั้นเรื่องของการใช้งานต่างๆ ตอบโจทย์ Entertainment ได้เป็นอย่างดี แถม Netflix เองก็รองรับการดูที่ความละเอียดสูงด้วยเหมือนกัน ส่วนเรื่องของลำโพงแม้จะมาเป็นลำโพงเดี่ยวที่ด้านล่าง แต่ความดังเสียงทำออกมาให้ดีเลยล่ะค่ะ การใช้งานทั่วไปรุ่นนี้ถือว่าทำได้ดีนะคะ เรื่องของสเปคจัดมาให้เต็มที่ใช้งานครบๆได้ทุกอย่างอยู่แล้ว มาพร้อมกับชิป Snapdragon เจ็ดหนึ่งสอง แรม แปด กิกะไบต์ เรื่องการใช้งานที่หนักขึ้นอย่างการเล่นเกมก็ทำได้ค่อนข้างดีค่ะ เขามี Copper Tube Liquid Cooling มาช่วยถ่ายเทความร้อนเวลาที่เราใช้งานหนักๆ บวกกับ Multi Turbo สามจุดศูนย์ ที่มาช่วยในเรื่องของการสัมผัสและการตอบสนองให้ดียิ่งขึ้น ยังไม่หมดแค่นั้นค่ะ เพราะว่ายังได้ Game Center Turbo ให้เราไปเลือกปรับตั้งค่ากันการกวน เพิ่มการสั่นตอบสนองตอนยิงให้อินมากขึ้น หรือว่าจะมีการปรับประสิทธิภาพระหว่างเล่นเกมต่างๆ รวมถึงการเปิดโหมด e-sport ก็ทำได้อีกหนึ่งสเต็ปนี่ยังไม่นับเรื่องของตัวช่วยในการเล่นเกมที่สามารถลากจากแถบด้านข้างมาเปิดแอปแชทแบบไวๆได้นะคะ หรือจะเปลี่ยนเสียงระหว่างการเล่นเวลาที่เราคุยกับเพื่อนในเกมด้วย Voice Changer ก็ทำได้ คือต้องบอกว่าฟีเจอร์ด้านเกมเขามีมาให้แน่นๆ ครบๆเลยค่ะ ส่วนการเล่นจริงเนี่ย อย่าง อาร์ โอ วี ที่ไปลองมาเปิดโหมด frame rate สูงได้นะ เรื่องการตั้งค่าทำมาได้ค่อนข้างสุดดีค่ะ ระหว่างเกมเนี่ย frame rate ค่อนข้างจะนิ่ง โดยรวมถือว่าเล่นได้ลื่นไหลดี พับ จี เองเปิดกราฟิกสูงสุดได้ที่ เอช ดี frame rate สูง Call of Duty ก็เปิดได้ที่ Very High ทั้งหมด เรื่องของการเล่นทำได้โอเคไม่มีปัญหาอะไรค่ะ แต่จากที่ลองมาเวลาที่ใช้งานหนักๆเนี่ยอาจจะมีเรื่องของเครื่องที่อุ่นๆอยู่บ้างนะคะ ด้านฟีเจอร์อื่นๆก็ทำมาให้เพียบตอบโจทย์การใช้งานได้แบบครบๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการลาก สาม นิ้วเพื่อเปิด สอง แอปใน หนึ่ง หน้าจอหรือการแคปจอ แตะสองครั้งเพื่อปิดจอ เขย่าเพื่อเปิดไฟฉาย การตั้งค่าเปิดแอปไวๆเวลาที่กดปุ่มลดเสียงค้างเอาไว้ นอกจากนี้พวกเอฟเฟกต์ต่างๆ อย่างเช่นเอฟเฟกต์การสแกนลายนิ้วมือการปลดล็อกใบหน้า เราสามารถตั้งค่าได้เองตามใจชอบเลยค่ะ เปิด Beauty ตอนใช้วิดีโอคอลอันนี้ก็ทำได้ คือ work from home หน้าสดก็รอดได้ด้วยมือถืองี้ เรื่องของหน้าจอเองรุ่นนี้ก็รองรับ Dark Mode ด้วย นอกจากนี้ยังมีให้เลือกเปิด Anti Flicker ค่ะ เพื่อป้องกันการกระพริบของหน้าจอเวลาที่เราใช้งานแสงสว่างหน้าจอค่อนข้างต่ำทำให้เราเนี่ยไม่ล้าสายตาค่ะ การใช้งานไลน์สอง Account ในหนึ่งเครื่อง การเข้ารหัสแอปเพื่อความเป็นส่วนตัวรุ่นนี้มีมาให้ใช้แบบครบๆเลยค่ะ กล้อง อย่างที่พูดไปตอนแรกค่ะว่ารุ่นนี้มาพร้อมกับกล้อง หก ตัว แต่กล้อง หก ตัวที่ว่าเนี่ยก็คือจะแบ่งเป็นกล้องหลัง สี่ ตัวแล้วก็กล้องหน้า สอง ตัวนะ กล้องหลังตัวหลักให้มาที่ความละเอียด สี่สิบแปด ล้านพิกเซลค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีกล้อง Ultra Wide ที่ความละเอียด แปด ล้านพิกเซลมาให้เก็บภาพมุมกว้างได้ ส่วนอีก สอง ตัวที่ความละเอียด สอง ล้านพิกเซลให้มาเท่ากันนะคะ ก็จะมีเลนส์ macro กับอีกอันนึงเนี่ยจะเป็นการใช้วัดระยะทำหน้าชัดหลังเบลอค่ะและแน่นอนค่ะว่ากล้องเดี๋ยวนี้รุ่นไหนไม่มี เอ ไอ มาให้ใช้นี่คือแบบตกยุคมาก ไม่ได้แล้วต้องมีทุกรุ่น รุ่นนี้เองก็มี เอ ไอ มาให้เราสามารถเลือกปรับเปิดปิดได้นะคะ อยู่ใน setting ของตัวแอปกล้องเองเลย โดยส่วนตัวรู้สึกว่า เอ ไอ ของรุ่นนี้เนี่ยมีการเติมสีแล้วก็ปรับซีนมาให้ค่อนข้างดีค่ะ เพราะฉะนั้นเปิดเอาไว้ใช้อัตโนมัติยาวๆได้ไม่ต้องไปปิดปิดเปิดเปิดให้วุ่นวายเลยเนาะ ซึ่งภาพที่ได้จาก เอ ไอ ด้วยการถ่ายทั่วไปก็จะออกมาประมาณนี้แหละค่ะ ส่วนการถ่ายภาพมุมกว้างเองให้เก็บวิวได้ครบๆ รุ่นนี้ทำได้นะคะ เราสามารถเลือกสลับเลนส์ได้จากคำว่าเลนส์เนี่ยแหละ ซึ่งตรงนี้ก็จะมีความกว้างมากขึ้น เก็บได้ครบๆขึ้นให้เห็นวิวได้แบบนี้ค่ะ นอกจากจะเปลี่ยนไปใช้เลนส์มุมกว้างแล้วเนี่ย ตรงเลนส์เรายังสามารถเลือกเปลี่ยนไปใช้งาน super macro เพื่อซูมรายละเอียดของเล็กๆออกมาได้แบบนี้ด้วยนะ หรือจะปรับเป็นเลนส์สำหรับถ่ายหน้าชัดหลังเบลอเองก็ได้ค่ะ ตรงนี้สามารถเลือกปรับระดับความชัดความเบลอก่อนถ่ายได้เลย รวมถึงยังเลือกการจัดแสงแล้วก็เอฟเฟกต์การเบลอต่างๆ เป็นลูกเล่นเสริมได้ก่อนถ่ายด้วยนะคะ ส่วนเรื่องของการเบลอเองต้องบอกว่าการตัดขอบเนี่ยทำได้ค่อนข้างจะดีเลยล่ะค่ะ ถ้าเกิดใครชอบถ่ายภาพในที่แสงน้อยแล้วก็รุ่นนี้มีโหมดกลางคืนมาให้ใช้งานได้โดยเฉพาะเน้นการเก็บแสงเติมสีเพิ่มความสว่างและก็รายละเอียดให้กับภาพมากขึ้นอ๋อแต่ต้องบอกว่าโหมดนี้จะไม่รองรับกับกล้องมุมกว้างนะจ๊ะ มาต่อกันที่กล้องหน้ากันบ้างค่ะ รุ่นนี้ถือว่าทำออกมาเอาใจสาวๆสายเซลฟี่เลยแหละ เพราะว่านอกจากกล้องหลักความละเอียดถึง สามสิบสอง ล้านพิกเซล ยังมีกล้องอีกหนึ่งตัวที่มุมกว้าง หนึ่งร้อยห้า องศาความละเอียด แปด ล้านพิกเซลมาเสริมการใช้งาน ให้เราสามารถถ่ายรูปมุมกว้างๆ เวลาถ่ายวิวจะได้เห็นชัดๆ หรือว่าจะใช้งาน Groovy อันนี้ก็จะได้เต็มที่เนาะ อันนี้แน่นอนว่ายังรองรับการปรับ beauty รายชิ้นรายอันได้แบบครบๆตามสไตล์ของค่ายนี้ แก้จุดกังวลของแต่ละคนไปได้ค่ะ ด้านการทำหน้าชัดหลังเบลอเองก็มีลูกเล่นมาให้ไม่ต่างจากกล้องหลังเลยค่ะ เราจะดูสีก็ได้ใส่เอฟเฟกต์ก็ได้นะคะ แล้วก็รวมถึงการถ่าย เอ อาร์ Sticker ก็มีมาให้เลือก ส่วนถ้าเกิดใครบอกว่าขอ guideline ได้ไหมไม่รู้จะโพสท่าอะไรแล้ว รุ่นนี้มี guideline มาให้ด้วยค่ะ ว่าควรจะโพสท่าแบบนี้ถึงจะสวยอะไรอย่างนี้ ส่วนในที่แสงน้อยเองก็มีการเปิด Night Mode ให้ถ่ายสวยขึ้นได้ โอ้โห ฟีเจอร์กล้องหน้ามาเยอะขนาดนี้สมแล้วค่ะ กับการที่เป็นค่ายที่หลายๆคนพูดถึงเรื่องของการเซลฟี่จัดมาให้แน่นจริงแหละ มาต่อกันที่งานวิดีโอบ้างค่ะ รุ่นนี้กล้องหลังเนี่ยรองรับการถ่ายสูงสุดที่ สี่ เค นะคะ แต่ถ้าเกิดใครอยากถ่ายให้มันนิ่งๆกว่าเดิม แนะนำให้ไปเปิดกันสั่นเพิ่มเติมได้ค่ะ แต่ว่าเรื่องของรายละเอียดเนี่ยก็จะถูกปรับลดลงมานะ ถ้าเกิดเปิดกันสั่นเอาไว้ ซึ่งนอกจากการถ่ายปกติแล้วยังมีการปรับเอฟเฟกต์ต่างๆ ให้เราเอาไปทำ Vlog ได้มีลูกเล่นมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการดูดสีการเบลอฉากหลังทำให้เราโดดเด่นขึ้นมาค่ะ ด้านกล้องหน้าเองรุ่นนี้รองรับการถ่ายวิดีโอสูงสุดที่ Full เอช ดี นะคะ แต่ถ้าอยากเปิด Beauty ไปด้วยสวยไปด้วย อันนี้ถ่ายได้ที่ความละเอียด เอช ดี ค่ะ โหมดนี้ถือว่าเหมาะกับการไลฟ์นะ คือตั้งนิ่งๆ แล้วก็สามารถถ่ายไปได้หน้าสวยๆ ด้านลูกเล่นการดูดสีต่างๆ ตอนถ่ายเอง อันนี้มีมาให้ไม่ต่างจากกล้องหลังเลยค่ะ แบตเตอรี่ ปิดท้ายด้วยเรื่องของแบตเตอรี่บ้างค่ะ แม้ว่ามือถือจะใช้งานดีแค่ไหนเนี่ยก็ต้องอยู่ที่เรื่องของแบตเตอรี่ด้วย ถ้าเกิดแบตหมดไวหลายๆคนก็คงไม่ปลื้มอะเนาะสำหรับรุ่นนี้ให้แบตเตอรี่มาที่ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์ค่ะ จากที่ลองใช้งานดูเนี่ยอยู่ได้ตั้งแต่เช้าประมาณ เก้าโมง แล้วก็แบตเนี่ยจะไปหมดประมาณช่วงเที่ยงคืนเที่ยงคืนครึ่งนะ โดยรวมถือว่าทำเรื่องของการใช้งานออกมาได้ค่อนข้างน่าประทับใจเลยค่ะ แถมยังไม่หมดแค่นี้ เพราะว่ารุ่นนี้รองรับการชาร์จไวด้วยนะ ชาร์จไวที่ สามสิบสาม วัตต์ค่ะ นั่นหมายความว่าในเวลา สามสิบ นาทีเนี่ยเราสามารถชาร์จแบตเตอรี่ได้ประมาณ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์เลยแหละ สำหรับใครที่สนใจ Vivo V สิบเก้า ตอนนี้เขาเปิดราคามาเรียบร้อยแล้วที่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ และตอนนี้ก็เปิดให้จองแล้วด้วย เพราะฉะนั้นใครอยากได้จัดไปจ้า